เย้ วันนี้นะคะจะมาแกะกล่องฟิกเกอร์เรื่องสะดุดรักยัยแฟนเช่าค่ะ เป็น จิซึรุนะคะ เวอร์ชั่นที่แต่งตัวไปเรียนหนังสือในมหาลัยนะคะ ก็จะแนวเด็กเนิร์ดๆหน่อยเนาะ ก็คือพยายามแบบว่าแต่งให้แบบว่าดูแตกต่างกับ character ที่ รับจ้างเป็นแฟนเช่าเนาะ ก็คือตัวนี้นะคะในญี่ปุ่นเนี่ยก็คือจะออกในช่วงเดือนกุมภาปี 2021 แต่ว่า เมืองไทยเนี่ยก็คือเพิ่งได้เข้ามานี่นะคะ ก็ อันนี้ก็คือสั่งซื้อมาจากเว็บ dreamtoys นะคะ ตอนนี้ก็คือสามารถซื้อได้เลยนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ก็ช่วงโควิดนี้ก็สั่งซื้อจากเว็บ ก็ง่ายดีค่ะ ก็คือปลอดภัยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกล่องกันก่อนนะคะ เป็น ฟิกเกอร์จาก banpresto นะคะ แล้วก็เป็นของ bandai นะคะ นี่แล้วก็ ตัวกล่องด้านข้างนะคะ ก็ด้านหลังค่ะ เป็นกล่องด้านข้าง นี่ แล้วก็ ก่อนที่จะออกฟิกเกอร์ตัวนี้นะคะ ก็ มีฟิกเกอร์อีก4ตัวที่ เราเนี่ยเคยทำคลิปลงไว้แล้วเนอะ ใครยังไม่เคยดูก็เข้าไปกดดูได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย เย้ หมุนให้ดูอีกรอบหนึ่ง โอเค แกะยากจัง bandai เขาก็แพ็คมาได้แน่นหนามากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามา ตัดกัน หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวมาประกอบกันเลยนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปประกอบก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราเข้ามาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ นี่ ในเวอร์ชั่นนี้นะคะ น้องก็จะ แต่งหน้าอ่อนๆเนาะ แล้วก็ใส่แว่นนะคะ แว่นไม่สามารถถอดได้เนอะ แล้วก็ ติดกิฟต์ให้แบบติดกิฟต์ถักเปียให้แบบ ดูเป็นเด็กเนิร์ดๆ แล้วก็ถือหนังสือนะคะ ก็ในมือนี้ถืออะไรอีกอย่างนึงอ๋อ เป็นแบบ เอกสารนะ เป็นแบบ กระดาษเดี๋ยวนะคะ ขอซูมก่อน ใกล้ไป ไม่เห็น ก็คือจะเป็นแบบ กระดาษนะคะ ตรงเนี้ย แล้วก็เป็นหนังสือ แล้วก็ จะมีเสื้อซับข้างในด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบเป็นเสื้อกันหนาว คาร์ดิแกนอะไรเงี้ย แล้วก็สะพายถุงผ้าเนอะ ก็ใส่กางเกงยีนนะคะ นี่ ก็จะมี detail แบบของกางเกงยีนแบบ ทำออกมาดีมากเลยนะคะ แล้วก็มีแบบว่าเป็นแบบทำแบบเหมือนเป็นรอยแบบความฟิตแบบใส่แล้วฟิตพอดี กับหุ่นนะคะ มีกระเป๋ากางเกงข้างหลังด้วย นะคะ ก็ รองเท้าก็ใส่แบบรองเท้าแบบเรียบร้อยนะคะ เป็นแบบ รองเท้าหุ้มส้นสีดำ ค่ะ ว่าตัวนี้แบบว่าทำออกมาได้ค่อนข้างแบบดีแล้วก็น่ารักมากเลยค่ะ ผมถักเปียนะคะ แล้วก็เพิ่งสังเกตเห็นว่าผมเขาเนี่ยมีความไล่สีด้วยนะ ก็คือแบบข้างบนก็จะอ่อนๆแล้วก็ค่อยๆเข้มขึ้นมานะคะ ก็ จะมีส่วนใหญ่ก็ลงสีโอเคนะคะ แต่ว่าก็จะมีตรงจุดรองเท้าเนาะที่จะมีเลอะสีหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าตัวเสื้อแล้วก็ตัวกางเกงเนี่ยเขาทำแบบ ดีเทลแบบว่าดีเลยนะคะ ก็ การเพ้นหน้า ก็น่าการเพ้นหน้าก็น่ารักดีนะคะ จะแบบ สีหน้าจะแบบ บูดๆหน่อยอะไรอย่างนี้ กลัวจะเจอพระเอกหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> โอเค นี่เดี๋ยวเราลอง ดูเวอร์ชั่นแรกนะคะ เป็นเวอร์ชั่นแฟนเช่าเนาะ นี่ ความสูงก็ ความสูงตัวนี้จะแบบทำสูงกว่าหน่อยนึงนะคะ แล้วก็รองเท้าก็จะไม่เหมือนกันก็จะรองเท้าแบบ สีแดงนะคะ แบบ น่ารักน่ารักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าแบบสีดำเรียบร้อยเนาะ ก็ ตัว เวอร์ชันแฟนเช่าก็จะแบบเป็นแบบลุคแบบหวานๆใส่กระโปรงแบบ ชมพูชมพูอย่างเงี้ยนะคะ แบบหน้าก็จะแบบ สดใสสดใสเนาะ อันนี้จะเป็นแบบ ก็จะเทียบทรงผมก็จะทำเป็นทรงแบบ ปล่อยนะคะ แล้วก็มัดถักเปีย ครึ่งหัวเนาะ ก็คนละลุคกันเลยนะคะ นี่ แบบว่าการแต่งตัวนี้แบบคนละเรื่องกันเลยนะ แบบอันนี้ถุงผ้า อันนี้แบบเป็นกระเป๋าแบบว่า แบบ น่ารักกระเป๋าแบบสไตล์ผู้หญิงนะคะ ก็แบบเสื้อก็จะแบบหวานๆ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ว่า ใส่แบบว่า เรียบร้อยนะ ก็แบบมีติดกิ๊บ เพิ่มความเนิร์ดกับใส่แว่นตา <laughs> โอเค แล้วเพื่อนๆชอบลุคไหนมากกว่ากันคะ ลุคเนิร์ดหรือว่าลุคแบบว่า สาวสดใส สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย